ชี้แจงก่อนนะคะ ตอนนี้เราเหลือแค่เรือสีชมพู ตอนนี้เรากำลังทำเรืออ่าเจ้าของช่อง x นอร์ตัน เพราะงั้นเรือก็เหลือเท่านี้นะ
เป็นไงที่รักชุดนี้เป็นไงบ้างฮะ
อืม ยังไม่หล่อ
แล้วถ้าเป็นชุดนี้ล่ะ
อืม
ที่รักคุณมองอะไรฮะ
อ๋อเปล่า ไม่ ยังไม่หล่อ
แล้วถ้าเป็นชุดนี้ล่ะ
อืม ชุดนี้แหละ
ลายเรื่องนะเรา
อืม ถึงเขาจะหลายเรื่องแต่เขาก็กระเบื้องนะ
อะไรวะน่ะ
เอาก็มันคิดได้เท่านี้อ่ะ เพราะในหัวใจมีแต่นาย
เฮ้อบ้านเธอใช้หัวใจคิดคำคมเลยโอ้สวัสดีพี่ชายไม่ได้เจอกันตั้งนานเนี่ย
จำได้ว่าเราตัดพี่ตัดน้องกันตั้งแต่ตอนนั้นแล้วนี่
ก็แค่ฟ้องแม่ว่าพี่แอบวิดพื้นบนหลังคาบ้านแค่นั้นเอง
ก็พอไปฟ้องแม่ว่าพี่แอบวิดพื้นบนหลังคาบ้านเราเลยต้องตัดพี่ตัดน้องกันไงนั่นนั่นใครน่ะแฟนนายเหรอ
อ่า ค่ะ
น่ารักเป็นบ้า
อืม
นี่พี่อยากมีปัญหาสินะ
ไม่ต้องหึงไม่ต้องหึงฉันก็มีแฟนแล้ว
ที่ราคาคนใช้ที่คฤหาสน์ของเราทำรูปพันทองคำแตกค่ะ
ไม่เป็นไรคือซื้อใหม่สงสัยเงินเดือนแสนหนึ่งของคนใช้ไม่พอสินะงั้นเพิ่มเงินเดือนให้เขาด้วยล่ะ
ตัวให้เขาไปเป็นคนใช้พี่ตัวเถอะนะ เงินเดือนเป็นแสน
ไม่ไม่ฉันปล่อยให้เธออยู่กับคนเอาแต่ใจไม่ได้หรอกนะ
อ่า ที่ตัวยังเอาแต่ใจเลยอ่ะ
ฉันเอาแต่ใจตรงไหนฮะ
ก็หัวใจของเขาอ่ะ ตัวไปหมดเลยอ่ะ
อย่าลืมนะจ๊ะที่รักต่อจากนี้ไปนะหัวใจของเธอนะเป็นของฉันตลอดไป
อืม ปากหวานอีไต
ไอ้น้องเชียร์เราเจอเมียละโอ้ที่รักดูนั่นสิมีคนมาตามเมียกลับบ้านนะ
ฮะ น่าสงสารเขาจัง
สงสารเหรอไม่ไม่ฉันชอบความรุนแรงยิ่งแรงยิ่งดี <laughs> ฉันชอบอะไรที่มันแบบมีความเจ็บปวดทรมานนะนะ
อืม ตาย
รู้ชะตากรรมแล้วสินะ
สัมปริชเบ็ดเบ็ดตุยตุยและสกลุยตุยตุยนะ
ภาษาอะไรวะน่ะ
อืม ตัวค้าเขาคิดชื่อลูกเราได้แล้ว
งั้นเหรอชื่ออะไรดีล่ะ
ก็เป็นชื่อ
สัมปริช
ไง
เฮ้ยไอ้ก้าทูบสีขาวเก่งแต่กับผู้หญิงเรื่องไงฮะแต่เก่งจริงเข้ามาเข้ามาเข้ามาสิเข้ามาเลยเฮ้ยอย่าเข้ามาด้วยแม่งไม่แน่จริงนี่วะนายก็เหมือนกันนั่นแหละถ้านายเก่งจริงนายก็มาไปยิงฉุบแข่งกับฉันสิไร้สาระ
ตัว เตือน บอกแล้วอย่าไปปากดีใส่เขา
แม่ทำไงได้ก็คนมันรอนี่นะโอ้ดูสิดูชื่อเพื่อนแต่ละคนสิโอ้ว้าวสุดยอดไปเลยว่ามาว่ามาเฮ้ย
โอโยแอบบิกะบิกะพิซึม
มันติดเชื้อกับการถูกสีดำหรือไงนะ
จิกะดึมจุ่มจุ่มไม่กะลิกะกิบตึม
อะไรวะน่ะ แม่คนบ้าไรสตินี่เอง
ขอจิ้มตูดหน่อย
ฮะ นั่นเสียงตัวเหรอ
อ๋อเมื่อกี้ฉันเสียงหลง
เงี้ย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 เกิดมาเป็นโพลานี่มันดีจริงๆเลยเว้ยขอทีเถอะตูดของนายนะ
นี่นายสนใจตัวของฉันจริงๆอย่างนั้นเหรอมามาตัวนี้ของฉันรออยู่นะ
โอ้ฉันจะสัมผัสตูดของนายได้จริงๆอย่างนั้นเหรอ
ได้สิฉันได้จับทั้งวันเลย
ถ้าอย่างนั้นล่ะก็
อะไรอ่ะ
ตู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 
เย้ อืมหือกะเอาสมองกูเละเลยใช่ไหมเนี่ย
เจลลี่เจลลี่เจลลี่บอมบอม
บอมพ